เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับผม โอเค วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงความสามารถของตัวละครชิโร่นะครับผมแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงใหม่เดือนมกรากุมภามีนานะครับผมเมื่อ มีนาแล้วเมื่อไหร่จะมี <laughs> คำๆนะครับผมก็ไปคิดดูเอ้าโอเค ก็มาหมุนเอานะครับผมก็สำหรับ ชุดระดับ legend นะครับผมโอ้โหพี่ก็โดนไปเยอะนะครับ ก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปครับ โอเคสิทธิ์ขั้นสูงเดือนมีนาคมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ มีทางด้านของ ว้าว เดี๋ยวดู intro ก่อนนะ นี่เดินมาเสิร์ฟน้ำชาไหมครับ ฟาดด้วยน้ำชาแล้วเป็นปืนนะครับ M500 ก็โคตรสวยเลย แต่ชุดว่าพี่พูดเลยนะว่า คือชุด พี่ไม่ค่อยโอเคตั้ง2ซีซั่นแล้วนะตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ คือแบบ จักจักวงวงกับ Wonderland แบบว่ามันแบบ โลกแฟนตาซีไปว่ะ แต่ชุดผู้หญิงสวยอยู่ก็คือมี paint หน้านะครับผม paint หน้า paint ปากก็มานี้เลยนะ กับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผม ก็ถ้าเลื่อนก็เลื่อนได้เพราะว่ามันเป็นของ rare นะครับผมก็มีอะไรเยอะแยะเลย แต่ไม่มีท่าทางที่จริงมันน่าจะมีท่าทางทุกทีมันจะมีท่าทางให้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย สำหรับอันที่หนึ่งครับได้ skin รถเลยนะ นี่ประมาณนี้เลย สวยงามมากแล้วก็ไม้เบสบอลไม่สวยหรอกจริงๆ <laughs> พูดตรงๆพูดเอาตรงถ้าเกิดพี่ตรงๆพี่ขอพูดตรงๆนะ สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้สวยแค่ตัวผู้หญิงสำหรับพี่นะสำหรับคนอื่นที่ชอบก็ เฉยๆนะครับผมพี่ก็ โอเคสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้พี่ชอบตัวละครผู้หญิงก็คือชุดผู้หญิงครับ และที่สำคัญนะครับโทเค็นไฟโทเค็นนี่ชิ้นส่วนความทรงจำนะครับสกายเลอร์นะครับผมก็คือเป็นตัวละครใหม่นะ เตรียมตัวนะ ไม่รู้จะมาตอนไหนมาเดือนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกให้นะครับผมแล้วก็บอร์ดโอเค แล้วก็เบตเตอร์เลตอันนี้เป็นระเบิดนะระเบิดนะระเบิดกระต่ายนะ ไม่รู้รูปทรงเป็นยังไงนะคือแบบ ไม่ประทับใจเลยสำหรับว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูก็พี่ก็เสียเวลากับตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ขออภัยจริงๆครับผมต้องอธิบายนะครับผมแต่ก็เติมได้ก็คือแบบว่ามันก็มีของหลายอย่างอะไร มันก็เป็นแบบ ก็ทำลายสถิติตัวเองนะครับผมก็นี่เลย นี่กระเป๋า ก็ฟุ้งฟิ้งมัน Wonderland ไปอ่ะคือแบบมันโลกแบบโลกแฟนตาซีพี่ไม่ค่อยชอบนะครับผมแล้วก็นี่ ออกแบบมาก็โอเค ชุดผ้าคลุมสวยดีคือเห็นแล้วง่วงเลยอ่ะขอหาก่อนได้ไหม <sighs> หาวเลยอ่ะแบบว่า <laughs> ไม่ตื่นเต้นเลยนะครับผมก็โอเคก็เลื่อนขั้นได้ครับผมก็เป็น ของ rare นะครับผมสำหรับซีซั่นนี้ก็โอเค รอ Attack on Titan X Free Fire ดีกว่านะครับผมก็เลื่อนเลยแล้วกันนี่โอเคก็ว่าจะไม่เลื่อนก็เลื่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นของ rare ขึ้นมาก็ไม่รู้จะ rare นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยกับสิทธิ์ขั้นสูงเดือน 3 2021 นะครับผม 2021 20 โอเคก็ประมาณนี้เลย34โอ้โหเยอะนะเนี่ย ซีซั่น29วะซีซั่นสูง29ซีซั่นนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม แล้วก็เข้าไปตรงที่เป็นรูปโลกนะครับเข้าไปรับสำหรับคนที่ซื้อมาครบ3ซีซั่นแล้วนะครับเขาก็ จะสัมมนาคุณกับแจกมา2ใบนะครับผมเป็นตั๋ว diamond นะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วก็เกิดครบ6ครั้งเนี่ยนี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะเพราะว่า มันจะให้เป็นฟรีหรือเปล่าหรืออะไรหรือยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมพี่ก็ไม่รู้นะสัมมนาคุณกับหรือเปล่าเติมทุกซีซั่นได้ฟรี1ซีซั่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับผมก็เดี๋ยวทำให้คลิปให้ดูเพราะว่าก็ไม่เคยนะครับเพราะส่วนมากปีที่แล้วพี่เติมทุกซีซั่นแต่พี่ไม่รู้ไงว่ามันกดรับไง มันเพิ่งมาทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็มีเนื้อเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็โอ้โหชุดนี้โคตรเท่อะ <laughs> ก็หมดไปหลายเพชรนะครับผมก็ทำให้น้องๆดูโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครชิโร่กันดีกว่าว่า skill ของมันเนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับผมโอเคสำหรับคนที่ดูแล้วก็ โอเคครับผมสามารถปิดได้เลยครับไม่ต้องดราม่าครับเพราะว่าพี่ก็มาทำเล่นๆนะคือช่วงนี้ก็ติดธุระนิดนึงนะครับผมแล้วก็โอเคกดรับเลยนะครับปุ้มนี่ โอเคสวยมากสวยจริงๆซีซั่นสูงซีซั่นนี้สวยจัดเลย คือมันจักวงวงครั้งนี้แล้วก็จักวงวงอันนี้ก็มาวันเดอร์แลนด์คือแบบมีโหดแบบโหดเท่ๆสำหรับพี่มันต้องอย่างนี้เขานะ น้องๆทุกคนมันแบบชอบแบบเท่ๆอ่ะเขาจะคำว่าเท่ๆกับ โหดๆอะไรเงี้ยไม่ฟุ้งฟิ้งก็ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้เลยสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้ก็สรุปนะครับว่าให้ไป10 เต็ม 5แล้วกันครับก็เจ็บๆเหมือนครั้งที่แล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับโหเสียเวลาไปตั้ง5นาทีกับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่านี่สำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ SX Free Fire นะครับลายเทมจุดซีด อันนี้นะครับผมจริงๆทุกคนก็รู้แล้วแต่พี่จะทำคลิปแยกแบบละเอียดเลยครับไม่ต้องรีบไปซื้อนะครับผมเพราะว่า บางทีไปซื้อนะครับเราต้องซื้ออันที่เป็นโลโก้นะครับผม2อันแล้วเอารหัสไปใส่ไม่ได้ใส่ใน item code ในเกมนะต้องไปใส่ทางเว็บของโดยเฉพาะนะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกให้นะครับใส่1 2ฝาจะได้1กล่องครับเปิดแล้วมันจะเป็นไอเทมเนี่ยไอเทมฝาดึกๆ3อันเนี่ยดึกๆเนี่ย <laughs> ถามว่าได้อะไร1เลยนี่ครับ ไอวอล โคตรเท่เลยนะเป็นของไฮยาโตะนะครับผมแบบว่าผู้พิทักษ์นะครับผม แล้วที่สำคัญคือคาตานะเนี่ยมันโคตรเท่เลยนะคาตานะถือได้อะเป็นคาตานะถือได้มันเท่มากเลยนะสำหรับที่พี่พูดเลยว่าแบบ แม่งเท่จริงว่ะคาตานะถือได้เนี่ย แบบว่ามันเป็นเอฟเฟกต์แบบ ว่าคอบบ้าเท่แล้วนะอันนี้เท่กว่าอีกนะ ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกเกี่ยวกับทางด้านของ S เครื่องดื่มโครานะครับ X กับ Free Fire นะครับผมลายเทมสุดซีดไอวอล แห่งผู้พิทักษ์นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของชิโร่กันดีกว่านะครับผม โอ้ก็สวยนะ ก็น่าไปจับจองแต่อย่าเพิ่งไปซื้อครับถ้าเกิดซื้อให้ไปซื้อทางที่มันเป็นโลโก้ Free Fire แบบ S แล้วก็ Free Fire ก็มีตัวการ์ตูนนะอันนี้คือจะมีรหัสแน่นอน แต่เกิดร้านค้าแถวบ้านก็ยังไม่ค่อยออกหรอก ก็คือลองไปดูที่เซเว่นก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าที่ชิโร่นะครับผม เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยน นี่ตัวละครชิโร่นะครับ ประมาณนี้เลย ของฟรีใครๆก็อยากได้นะครับผมสำหรับเจ้าชิโร่นะครับผม เอาจริงๆนะ คือว่าพี่มาว่ามันก็ดี แต่เอาจริงๆก็คือว่า กระสุนหนึ่งนัดที่เข้าศัตรูที่เป็น damage เจาะเกราะ 100% อัตราที่เราจะล้มก่อนเนี่ยคือมีเยอะนะ ถ้าเกิดแบบพวกช่ำๆอ่ะนึกออกไหมความรู้สึกของพวกช่ำๆเนี่ยอ่ะพี่ก็อัพมาเกือบเต็มแล้วนะคือพี่ก็ทำการให้อัพให้ดูกับครั้งที่แล้วแล้วนะครับผมก็คือนี่เลยเป็นเลข6ก็คือไม่ต้องไป เก็บความทรงจำซื้อการ์ดมาอัพเลยนะครับ ก็การ์ดก็เป็นทางด้านของ token rank ไอ้โทเค็นที่มันเป็นแลกเปลี่ยนนะครับผมก็ไปแลกเอาการ์ดมาเลยนะ ก็ง่ายเหลืออันสุดท้ายแล้วก็คือ damage delivered นะครับ damage delivered นะครับ delivered นะครับผมก็คือเป็นการศัตรูโจมตีเรา 80 เมตร เราอยู่ในรัศมีคือยิงสวนก็คือ 1 นัดจะเจาะเกราะ 100% ก็คือนี่ที่ยิงอัพได้นะ แต่จะต้องเป็นพวกปืนที่ยิงแรงถึงจะมีอัตราชนะสูง และถามจริงว่าถ้าเกิดเราเล่นกับพวกช่ำๆอ่ะ นึกออกไหมพวกช่ำชองคือแบบว่าความหมายของมันก็คือแบบพวกเก่งๆอ่ะ มันจะยืนให้เรายิงเหรอ มันยิงปุ๊บมันก็ต้องปาไอวอลกดโคโน่แล้วถูกไหมอ่ะคิดตามพี่นะ แต่จังหวะมันก็มีถามว่ามีไหมแต่มันอาจจะไม่ทันไง เขาเดินปุ๊บยิงโดนแขนก็150เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับสำหรับคนที่อยากดู S X Free Fire นะครับ รอก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่เอาแบบพี่จะไม่จริงจังนะ พี่จะทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ พี่จะเล่นโหมด 4v4 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลย Desert นะ เอาเป็นปืน Desert นะ เพราะมันเป็นตาที่2นะคือไม่ได้สามารถซื้อ snipe ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากดนะ ดูนะ เดี๋ยวให้เขาโจมตีเราก็ ปุ๊บ มันจะขึ้น mark นะ โอเค เห็นไหมปุ๊บ ยิงเข้าไป84ปุ๊บ นี่ ก็คือว่ามันก็ ไม่รู้ว่าเจาะเกราะหรืออะไร แต่มันก็ยิงแรงนะครับผมก็มา2นัด down ไป ก็ประมาณนี้เลยคือเจาะเกราะนะเดี๋ยวดูอันนี้นะ สมมติปุ๊บ โดนยิงปุ๊บ มันจะขึ้น mark การโจมตี นี่ มันก็ดี ข้อดีของมันคือเราจะรู้ว่าศัตรูอยู่ตำแหน่งไหนนะครับผม แล้วเราก็ป้องกันตัวเองไปแล้วยิงสวน แต่ถามจริงว่าพวกที่มันช่ำชองอ่ะ คือว่าเอาจริงคือเราจะยิงมันได้ไหม คือมันขยับนิดนึงก็โดนแขนโดนขาแล้วมันก็150สมมติเล่น snipe นะ แต่ถามว่ายิงกลางตัวคือแรงจริง มันไม่ได้ว่ากัน โดนหัวก็คือความ รู้สึกก็คือมันไม่ต้องเจาะเกราะโดนหัวก็ได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ ดีอย่างเสียอย่างนะครับผมก็คือถ้าพวกเราแบบเล่นตัวคล่องๆแบบพวกแม่นๆก็โอเคนะ ตุ้มเรียบร้อยยิงไปก็ ขอตัดนะเพราะมันไม่ขึ้นมาให้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูอย่างตานี้นะ อันนี้คือเห็นไหมพวกช่ำชองก็จะคืออยู่ไม่นิ่งนะครับ คือเราต้องเร็วนะสำหรับเล่นเกมสำหรับเล่น AW นะครับ AW นะครับผม ดูตัวนี้สมมติขึ้นมาปุ๊บลงมาปุ๊บ สมมุติเขาเดินเรียงกลางตัวปุ๊บ150เห็นไหมสมมติมันขึ้นมาก็เอาจริงแต่มันก็ไม่ได้หรอก อันนี้คือเขาไม่ยิงเราแล้วเห็นนี่ไม่มีเกาะก็คือ150นะครับ นี่ สมมติว่าพวกช่ำชองเนี้ยปุ๊บยิงหน้าเราแล้วล่วงเงี้ย ถูกไหม ก็ประมาณนี้เลย คือข้อดีของมันก็คือ mark ศัตรูจำ ตรงที่ยิงเราได้ แล้วก็ยิงเจาะเกราะ100%ก็ ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
คือเป็นตำนาน
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันนะครับ SX Free Fire นะครับ คลิปต่อไปครับผม